ไปไปโอริโอ
ครับ
วันนี้พี่มีอะไรมาให้ทาย ว่าทั้งหมดเนี้ยรวมกันเป็นชื่อบ้านอะไร อันแรกนะ
มา
อ่า คิดไปก่อน คิดไปก่อน แถแดแดม แถแดแดม
แต่ดำได้ดำดำ
แถแดม แถแดแดม เอาคนญี่ปุ่นเขากำลังทำอะไร
เคารพ เคารพไหว้เหรอ จูจุไหว้
จูจูไหว้เออบ้านจูจูไหว้
ลำโพง
อ่า
เสียงดัง
เออ เอ้ยใกล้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 
ทำงาน
เออ อันนี้เขาทำอะไรเนี่ย เขาเขาตอดหัวอย่างเงี้ย ตอดเงาเงี้ย ตอดเงา
ขอบคุณครับ
ตอดเงา
ขอบคุณขอบคุณทำไมขอบคุณเยอะจังเลย
เออ เรียงดีๆนะ อ่านไม่ออก อ่ะ
ส่งทางไกล
อ่าอ่ารวมรวมเป็นบ้านดิ
ว่าไงผิว
<laughs> อันนี้อะไร ไม่อะไร
จุจุห้ามพูด
เออ
ไม่พูด
นี่แม่นี่แม่นี่
เขาทักทายว่าไง
เขาใครเออ
ให้
อันนี้อะไรลำโพงลำโพง
ไม่พูด
เสียง เสียง
เสียงดัง
เออ
ไม่พูดให้ดัง แต่จะทำให้ดู
อ๋อใช่
เอา
เอ๊ะแต่ยังไม่คือ
ผมไปจ้า
มันคุ้นเลยมันพี่
ถูกไหมวะ
ศิลบัม
ก็คุ้นมากเลยคำนี้
พี่ไม่ มันจะตอบได้ง่ายมากกว่านี้ถ้าไม่เอาให้อันนี้มาเนี่ย เนี่ยให้
เอาของขวัญคนเก่ง
โอ้ยเก่งจังเลยมีอีกไหมล่ะ ขอบคุณชอบกำลังใจจากบ้านไม่พูดให้ดังแต่จะทำให้ดู วันที่ยี่สิบเจ็ดนี้เป็นวันครบรอบหนึ่งปีแล้วอยากให้ไปอวยพรบ้านอย่างนี้ด้วยนะก็ขอบคุณครับขอบคุณบ้านไม่พูดให้ดังแต่จะทำให้ดูนะครับก็ถือว่าเป็นคำหนึ่งที่เตือนสติไปตลอดมาเราจะไม่พูดให้เขาฟังแต่เราจะทำให้เขาดูนะครับถือว่าเป็นหลักการใช้ชีวิตอย่างหนึ่งเลยขอบคุณที่ร่วมเดินทางมาด้วยกันนะครับครบรอบหนึ่งปีแล้วขอให้ทุกคนมีความสุขขอให้ทุกคนมีรอยยิ้มในทุกๆวันนะครับรักนะคะ